โอ้พระเจ้า ชายหนุ่มขี้เมาคนนี้ทำให้คนอื่นไม่สบายใจจริงๆ กล้าที่จะกลิ้งไปมาบนฝากระโปรงของเฟอร์รารี หญิงสาวกำลังจะลากเพื่อนลง แต่กลับพบว่าชายคนหนึ่งยืนอยู่ข้าง
저 혹시 차주분이신가요?
นี่ไม่ใช่เวลามาหลงผู้ชายหล่อ เธอรีบก้มหัวขอโทษเขาอย่างรวดเร็ว โชคดีที่คนนี้ใจดีมาก เห็นว่าพวกเขายังเป็นนักเรียนอยู่ เลยไม่คำนวณค่าชดเชยอีกต่อไป หญิงสาวรีบดึงเพื่อนออกไป เกือบสะดุดล้มเพราะกระทบขาเพื่อน ณ เวลานี้ ลูกแก้วจิ้งจอกของผู้ชายคนนี้ จู่ๆก็ดูดเข้าตัวหญิงสาว ยังไม่รอให้เขาตอบกลับ หญิงสาวหมดสติ รอจนกว่าเธอจะตื่น ก็พบว่าเธอนอนอยู่ในบ้านของเขา เผชิญหน้ากับชายร่ำรวยและใจกว้างคนนี้ หญิงสาวตกใจจนพูดไม่ออก ผู้ชายคนนั้นบอกกับเธอ
전 구미호입니다.
เธอคิดว่าผู้ชายคนนี้หล่อนะ แต่สมองดูเหมือนไม่ดีเท่าไหร่
아.
안 믿는 눈치네?
아니요, 아니요. 믿어요.
ผู้ชายคนนี้ต้องการคืนลูกแก้วที่เขาฝึกฝนมาพันปีของเขา
당분간 같이 살도록 하죠.
뭐? 구미호? 뭔가? 말도 안 되는 소리 하고 있어. 씨.
것 봐요.
เธอกำลังจะโทรขอความช่วยเหลือ ทันใดนั้น เธอเห็นร่างที่แท้จริงของจิ้งจอกเก้าหาง จึงทำให้เธอกลัวจนล้มลงกับพื้น หญิงสาวคิดว่านี่เป็นแค่ความฝัน ผลลัพธ์เพิ่งลืมตา ยังเป็นผู้ชายคนนั้น เขายังชงชาแก้เมาให้เธออย่างรอบคอบอีกด้วย แต่สถานการณ์นี้ ทำให้เธอกลัวจนฟื้นสติและวิ่งกลับบ้านทันที เธอไร้เดียงสาคิดว่าอยู่ให้พ้นสายตาจิ้งจอกเก้าหางก็ดีแล้ว แต่คาดไม่ถึงในวันรุ่งขึ้น เพราะเหตุนั้นเธอจึงติดโรคประหลาด หญิงสาวคนนี้แต่ต้องผู้ชายไม่ได้ บนรถเมล์เธอสัมผัสกับผู้ชายคนหนึ่งโดยไม่ตั้งใจ ทำให้เธอปวดท้องหนัก เธอเพียงแค่ต้องอบขาของเธอไว้แน่นเพื่อระงับความเจ็บปวด ในขณะนี้มีเสียงช้าและสั่นสะเทือนจากด้านล่าง ผู้ชายข้างๆตอบสนองอย่างรวดเร็ว
기사님 잠시만요. 예, 다들 좀 비켜주세요. 여자분 화장실 급하시대요.
แป๊บเดียวทุกคนก็หลีกทางให้เธอไป ความเข้าใจผิดนี้น่าอายมากจริงๆ หญิงสาวรู้สึกขอบคุณและลงจากรถ แต่เข้าห้องน้ำแล้วก็ไม่ดีขึ้นเลย เธอยังไม่ได้กินไหตีเหล่านี่นา
이나 잘 지냈냐? 선배 휴가 나왔다.
어머, 괜찮아?
야, 이다. 야, 정신 차려봐.
เธอนึกถึงการพบที่แสนวิเศษของเมื่อวานที่แสนวิเศษ ผู้ชายที่อ้างตัวว่าเป็นจิ้งจอกเก้าหาง บอกว่านางกลืนลูกแก้วจิ้งจอกที่เขาฝึกฝนมาพันปี และยังไร้ความละอายบอกให้เธอมาอยู่ด้วยอีก เพื่อเอาลูกแก้วนั้นคืนอย่างง่ายดาย ก่อนหน้านี้เธอไม่ได้จริงจังกับเรื่องนี้เลย ตอนนี้เธอต้องถามให้ชัดเจน แต่จิ้งจอกเก้าหางบอกกับเธอว่า เมื่อพบผู้ชายปีขานเท่านั้น ที่สามารถทำให้ร่างกายเธอเจ็บปวด เพราะเสือเป็นศัตรูโดยธรรมชาติของจิ้งจอกเธอกลืนลูกแก้วใจจิ้งจอก แน่นอนมันจะได้รับผลกระทบจากมัน สัมผัสทางกายกับจิ้งจอกเก้าหางเท่านั้น ซึ่งจะทำให้ความเจ็บปวดจะหายไป พูดจบเขาก็เอามือลูบหน้าเธอ แต่ตอนนี้เขาค้นพบลูกแก้วในร่างกายเธอเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน ต่อไปมีแสงที่สั่นสะเทือน สะเทือนจากภายในสู่ถึงภายนอก ได้ยินว่าจิ้งจอกเก้าหางฝึกมา100 ปี ถ้าอยากเป็นมนุษย์มีทางเดียวเท่านั้น นั่นคือภายในพันปีเขาต้องสะสมพลังวิญญาณของมนุษย์ให้เพียงพอ ถ้าลูกแก้วจิ้งจอกสีแดงเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน เขาถึงเป็นมนุษย์ ในชั่วพริบตา 2021 ผ่านไป จิ้งจอกหางยังไม่เปลี่ยนสีของลูกแก้ว จนกว่ามาเจอหญิงสาวคนนี้ ในความโชคดีมันก็บินเข้าไปในร่างกายของเธอ และหลังจากนั้นแค่แตะหน้านางเบล ลูกแก้วก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเหมือนที่เขาใฝ่ฝัน จิ้งจอกเก้าหางรู้ว่าหญิงสาวคนนี้เป็นคนสำคัญสามารถช่วยเขาให้เป็นมนุษย์ เขาเลยแนะนำให้ทอยย้ายไปอยู่กับเขา ส่วนหญิงสาวที่อยากจะบูรณาการเข้าสู่ชีวิตปกติได้อย่างรวดเร็ว ก็ยอมรับคำขอร้องที่ไร้สาระนี้อย่างไม่เต็มใจ ก่อนย้ายไปอยู่ด้วยกันเธอก็ซื้ออุปกรณ์ป้องกันตัว ผลลัพธ์เพิ่งเข้าบ้าน ก็ตกลงกับพื้นแล้ว เธอพูดอย่างเขินอายว่านี่คือของฝากให้จิ้งจอกเก้าหาง นอนอยู่ในห้องแปลกๆ เธอทั้งกลัวทั้งเครียด เมื่อเธอพลิกตัวไปมาและยังไม่หลับ ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงลับมีดอยู่ที่ไหนสักแห่ง เธอเดินย่องๆไปยังที่หน้าต่าง ตามช่องว่างในม่านและเห็นฉากที่น่ากลัวอย่างยิ่ง เธอกลัวจนอยากจะหันหลังหนี เฮ้ยมีบางอย่างแปลกอ มีกองเลือดอยู่บนพื้น และตอนนี้จิ้งจอกเก้าหางก็ยืนอยู่ข้างหลังเธอ ด้วยมีดรูปพระจันทร์เสี้ยวในมือใบหน้าที่ไร้อารมณ์มองมาที่เธอ แบบนี้ใครจะทนไหวล่ะ
괜찮아요, 다미 씨?
จิ้งจอกเก้าหางบอกว่าเขากำลังฝึกตัดต้นไม้อยู่ข้างนอก
제가 선지를 좀 좋아하거든요. 아, 식당 이모님이 포장을 똑바로 안 하셨네. 앞으로는 다미 씨가 놀라는 일 없게 <laughs> 싱싱할 때 먹고 처리할게요. 피가 너무 많다.
เพราะเป็นการชดเชยความไม่สะดวกของอีดำเมื่ออยู่ด้วยกัน รุ่งเช้าเขาเตรียมอาหารเช้าให้เธอแล้ว ดูจิ้งจอกเก้าหางสุดหล่อนี้สิ หญิงสาววอดไม่ได้ที่จะหลงไหล
정신 차려 이담. 저자는 사람을 홀리는 구미호야. 훈남의 탈을 쓰고 있는 교활하고 간사한 여우일 뿐이라고.
아이스크림도 사놨어요.
간사한 여우.
아, 그리고 다미 씨 등록금은 제가 부담할게요.
감사한 여우.
เห็นข้อความโอนเงินปุ๊บ ทุกปัญหาที่ผ่านมาถูกโยนทิ้งไปหมด ในเวลานี้จิ้งจอกเก้าหางบอกเธอว่าเขาต้องไปที่ไกลชั่วคราว
정말요?
ถ้าอย่างนี้ก็ดีมากแล้ว
제가 많이 불편했나 봐요.
아닌데? 안 불편했는데요? 하나도 안 좋은데요? <laughs>
ตอนนี้จู่ๆจิ้งจอกเก้าหางก็กลายเป็นชายชรา ไม่คาดคิดว่าจะทำให้เธอกลัว
지금 뭐 하시는 거예요?
돈 값을이에요. 대외적으로 알려지는 건 피곤한데 기자들이 올 수 있다고 해서.
ส่วนเธอเพื่อต้อนรับชีวิตใหม่ เลยนัดเพื่อนไปที่ร้านอาหารเพื่อผ่อนคลาย
우린 이제 오늘만 보고 사는 새내기가 아니잖아. 내일의 수치와 모레의 50견을 생각해야 하는 나이라고.
웃기고 있네. 수험표 잉크도 이제 겨우 마른 게 뭐래? 그냥 가.
그냥 가. 그냥 가. 그냥.